สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone วันนี้ก็มาทำตามคำขอนะ ขออยากดูเล่น ดีมอนฮันเตอร์ เคียวให้หน่อย เขาขอมานะครับ เคียวของ Demon Hunter คืออะไรก็นี่เลยครับ การ์ดใหม่นะครับ ร่าย4นะครับ อาวุธในตำนาน เคียวของ Soul Eater นะครับ ร่าย4พลังโจมตี4ความทนทาน2ครับเริ่มเกมนะครับ กิน minion ที่ต่างกัน3ใบใน deck เราเหลือวิญญาณไว้สำหรับค้นพบพวกมันครับไอ้วิญญาณที่เอาไว้สำหรับค้นพบนะครับ ไม่ต้องงงนะมันคือการเวทมนต์ไล่หนึ่งนะครับ เพื่อไล่ปุ๊บก็จะค้นพบ minion ที่ไอ้เคียวเนี่ยกินเข้าไปนะครับ ซึ่งใน deck เราจะมี minion อยู่ 3 ตัวเท่านั้น นั่นก็คือเจสดาร์กวีเวอร์นะครับคำรามสู้ศึกร่ายเวทมนต์พาเราไอ้ไม่พาเราร่ายเวทมนต์ fail นะครับ ทั้งหมดที่คนเคยเล่นในเกมนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือซีเล็กแห่งก้นสมุทรร่าย7นะครับ ได้ 36 ขนาดยักษ์นะครับ เมื่อเริ่ม turn เพิ่มความเสียหายของระยางของซีเล็กอีก1แต้มนะครับ อันนี้ก็จะเสกแมงมาอีก 4 ตัวนะ ซึ่งไอแมงพวกนั้นจะยิง 2 นะครับ จิ้วจิ้วจิ้วนะ แล้วก็ถ้าเริ่ม turn มาไอแมงพวกนั้นไม่ตายนะก็จะยิงเพิ่มแบบเป็นตัวละ3นะครับฟ้าวและตัวสุดท้าย minion ใน deck เราก็คือเลดี้สเทโนนะครับคงกระพันขณะโจมตีหลังจากคุณร่ายเวทมนต์โจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำสุด หมดแล้วครับที่เหลือก็เป็นเวทมนต์ต่างๆ ทั้ง deck เลยนะครับ ทั้งจั่วทั้งตีไปลุยกันเลยนะครับ มาครับเจอกับลิชคิ
พบกับ Lich King
ง
ทุกสิ่งที่ตายต้องรับใช้ข้า
มือก็โอเคอยู่นะมีจั่วมียิง
จงสัมผัสความแค้นนับหมื่นป
จั่ว ล้างบีอร์ด และอันนี้ก็ยิงนะครับ ทั้งยิงทั้งจั่วด้วยใบนี้ไล่2ครับ ร่องรอยการเหยียบหยาม
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
เลือด 35 นี่ไงเราเคียวเกี่ยวข้าว เธอหนึ่งก็นี่เลยครับ เวทมนต์นะครับ
เสร็จแล้ว
สัญญาแห่งความว่องไวนะร่ายหนึ่งเมื่อเริ่ม turn ถัดไปจั่วการ์ดแล้วก็ลดค่าร่ายลงแล้วก็จั่วธรรมดาอีกหนึ่ง และเราก็ใช้นี่เลยร่องรอยการเหยียดหยามครับร่าย2นะครับ ตัวนี้จั่วการ์ดถ้าไม่ใช่ minion สร้างความเสียหาย3แต้มให้กับศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำสุด และแน่นอน deck เราไม่มี minion แล้วครับ เพราะเคียวกินไปหมดแล้วนะครับ ไปสับเขาให้นั่น
เสร็จแล้ว
minion มา ไม่กลัวครับ เคียวขึ้นมือต่างหาก
ข้าไม่ทนแล้ว
ตีไหม ไม่ตีก็ได้มั้ง ตีไหม ยังไม่ตีอ่ะ จบ turn ไปก่อน อือหือ ลงนี่เลยครับสถานที่นะ คลังเก็บรีริกนะครับแล้วเราก็ใช้นี่ไหม ลง2อันดีกว่า เราก็โจมตี นี่แน่ น่าจะเป็นสีแดงนะครับดูท่าแล้ว
สินชารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
จงออกไป สร้างมนทินทั่วทุกดินแดน
ลงแมงมาใหญ่เลย นี่ไงยิงทิ้งตุซุ่ม ตุซุ่ม แล้วเราก็ยิงอีกไหม อีก4ตัว มินเนี่ยนพลังน้อยอ่ะ เสกแมงออกมา
ข้าไม่ทนแล้ว
ใช้ให้หมดนะครับ
เสร็จแล้ว
ตียิงไปซะ แล้วเราก็จะหวดเข้าหน้าเบิ่มเบิ่มเบิ่มไป อันนี้หดเอาไว้ก่อนรอใช้เทิร์นหลังๆดูก่อนนะครับ เพราะว่าไอสถานที่เราใช้ไปแล้ว2อัน โชคดีมากเลยนะที่มันเสกมินเนี่ยน1มาแล้วก็เกิดใหม่ได้ด้วยเอาสีฟ้าเหรอเนี่ย
ยิ่งขัดขืนเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี
ข้ามีเวลาน้อย
ได้ล่าเหยื่อ ไม่เอาครับลงเคียวไป
ยอมซะยอม
ข้าไม่ทนแล้ว
ตีหน้าเข้าไป ลืมกดครับหายไป1 damage ลืมกดพลังฮีโร่ เอ้านี่มันสีอะไรกันแน่เนี่ย ยั่วยุมาอีก ได้อาวุธนะครับ ไม่รู้ละไล่6ครับจัว เสกแมงด้วยไหม อันนี้อะไรทำเสียสีแต้ม แล้วก็เสกแมงด้วย โอเค ลง
ข้ายอมเสียสละหมดทุกอย่าง เจ้าเคยเสียอะไรบ้าง
เสกแมงกี่ตัว4ตัว
จงกลัวข้า
ซัดหน้าไป ใช้เลยดีกว่า เสกแมงมาอีก นี่ครับต้องล้างบอร์ดด่วน ถ้าไม่ล้างบอร์ดตายนะครับ ล้างบอร์ดไปแล้ว จั่วการ์ดสิจ๊ะรออะไร
ความเกลียวกราดของข้าประมาณไม่ได้
ตบหน้า เหลือ6 <coughs> โหล้างบอร์ดไปซะแล้วเสียดาย ถ้าเขาไม่ล้าง ก็ตายอยู่ดีนะครับตะกี้นะครับ ศพก็ไม่มีให้ใช้
ซิตาเดลยืนหยัด
จัว ฮิว5เท่านั้นนะครับ ถ้าใช้ศพไปแล้ว อะไรก็ได้มาหน่อย จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ ได้วิญญาณผูกมัดว่ะ เอาตัวนี้เหรอ เจสดาร์ครีเวอร์น่าจะชนะ
ความเกลียวกราดของข้าประมาณไม่ได้
Let's go
จะมีแต่เราที่เหลือรอด ความเกลียวกราดของข้าประมาณไม่ได้ของข้าประมาณไม่ได้
พอดีเป๊ะ
จงกลัวข้า
ตายซะ
ความอำมหิตของข้า
เจอกับพาลาดิน
แสงสว่าง เยียวยาทุกบาดแผล
จงสัมผัสความแค้นนับหมื่นป
ไอ้เคียวออกไป
ี
เคลียร์มินเนี่ยนช่วงต้นเกม สอบ
แสงสว่างจะปลอบโยนเจ้า
อือหือ
ข้าไม่ทนแล้ว
ตีแมงไปก่อน
แสงจะนำทางเจ้าในทุกย่างก้าว
บัฟ เจ็บนะเนี่ย ฆ่าได้ไหมฆ่าได้แหละ ยิงโซ่โซ่
เสร็จแล้ว
รับ minion ทั้งหมดใน deck ไปเอาสัญญาปีศาจครับเรียกเฟลฟิน 3-3 ที่มีสูบชีวิต 2 ตัว ถ้า deck คุณไม่มี minion นะครับเรียกเพิ่มอีก1ตัวเป็น3ตัวนะครับ นี่ไงล่ะ3ตัวครับพึบพึบพึบ
จริงนะ ไม่หนักเท่าไหร่หรอก
ไม่กลัว
ความหวังริบหรี่
โอ้รำคาญยั่วยุ
เราจะสู้ ทางนี้ขอเครื่องเทศเพิ่มอีกหน่อย
แม่งติดยั่วยุเซ็งชิบหาย ไปตี
ข้าไม่ทนแล้ว
ยอมตายตัวหนึ่งก็ได้ เอาอะไรมาซีเล็กก้นสมุดหรือว่าเลดี้เซเรไลเซเทโน โอ้เลดี้ดีกว่าเซเทโน ตี
เพื่อพันธมิตรและเพื่อครอบครัว
ไม่รู้ละตีหน้าอย่างเดียวครับ
ลูกความข้าจิตใจดีเหมือนชาวคิวเบีย
1-1 ไม่เป็นไร1-1 1-1ก็1-1อันนี้ตีแมงตัวนี้
สุสานวารีรอเจ้าอยู่
ค้นพบ เจส ดาร์คริเวอร์ ไป ยิงจัว ซัดหน้า ซัดหน้าจบเทิร์น ลายเวท เหลือ10นะครับ เหลือ10ยังไง คิวฮะ จำศีล ไม่สนครับ ลงมินเนี่ยนครับปื๊บ
ข้ายอมเสียสละหมดทุกอย่าง เจ้าเคยเสียอะไรบ้าง
ตีหน้า
ยอม
ตีหน้าตีหน้าจบเทิร์น
เสร็จแล้ว
จัวยั่วยุมา1อัน6 6บัฟ หูย10เลยว่ะ ไง
แสงสว่างจะปลอบโยนเจ้า
จริงนะ ไม่หนักเท่าไหร่หรอก
ไม่กลัว10ก็ไม่กลัว เวทอะไรสักอย่าง เฮ้ยยังไงล่ะเนี่ย นี่ไง ยังนะ ผมต้องเจ็บ10เลยเนี่ยเดี๋ยวตาหน้ามันมีโล่อีกอะ
ความเกลียวกาดของข้าประมาณไม่ได้ ความเกลียวกาดของข้าประมาณไม่ได้ จงกลัวข้า
ตายซะ ทำมามีโยยุยุ เปิดเปิดเปิดผ่านไป2ตา เดทไหน
ทุกสิ่งที่ตายต้องรับใช้ข้า
อ่ะมือนี่แหละเก็บไว้นะครับ
แค้นนับหมื่นปี
กินมินเนี่ยนไปโซ่ ไปเลยครับ สัญญาแห่งความว่องไว จัวจ้า ลาเหยื่อขึ้นมือ นี่เลยครับคลังเก็บลิริก turn 3ก็นี่เลริกแห่งพูดผีไปเลย นี่ได้เป็นสีอะไรสีฟ้าหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นสีฟ้าละมั้ง ไปเลยครับรีริกพูดผี
ซิตาเดลยืนหยัดมั่นคง
นี่จะสีฟ้าแหละ อาวุธขึ้นมือ
ยอมซะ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 
ตี turn นี้ล้างบอร์ดถ้าเป็นสีฟ้าต้องล้างบอร์ดตรุ่ม2ทั่วสนาม ไม่มีเหรอ
พรสวรรค์ด้านวิญญาณช่วยให้เรารู้แจ้ง
ไม่มีก็แล้วไป นี่ไงยิง3เพิ่ม เสกมาอีก2ตัว ตีตีตี จะตายแล้วนะ ระเบิดศพไปแล้วครับ ระเบิดไปดิ ใช้คลังเก็บริริกนะครับทำให้ริริก ที่เราเล่นใบถัดไปจะเกิดผล2ครั้งแล้วเราก็ใช้ริริกแห่งมิติจั่วการ์ด4ใบปกติ2ใบเป็น4นะครับ ยา ยา ยาลง จบ turn 3 3 3 3 3
เลือกข้าเพื่อลิชคิง
ค้นพบ อันนี้เดดไนท์แดงนะครับ จะทันแล้วหรือเปล่า ศพไม่มีนะครับตอนนี้ศพ0นะ พลังฮีโร่ไป คอยมี1ศพ ค้นพบเวทมนต์แล้วก็ลดค่าร่ายเวทมนต์ลง2 ทำอะไรไม่ได้สินะ ใช้เวทมนต์1ใบนะครับฟืบเรียกเอาเลดี้เซเทโนออกมา
สุสานวารีรอที่อยู่
ลงมาแล้ว เหลือ7ยิงเหลือ4แล้วก็ยิงอีกที ปื้ด กัดหน้าเลยเรียบร้อย
เอลิดังพบกับเลชคิง
ทุกสิ่งที่ตาย
เจอกับ Lich King อีกแล้วไม่ใช่
ต้องรับใช้ข้า
Lich King Death Knight ก็ Lich King นั่นแหละชื่อมันนะครับ
สัมผัสความแค้น
เก็บไว้ผลึก
นับหมื่นปี
แล้วก็สัญญาแห่ง อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกอีกแล้วความว่องไว ตาผมไม่ค่อยดีนะตาผมสั้นนะครับ ปาบ ไปจัว สัญญาแห่งความว่องไวจัวการ์ด เดดไนท์สีอะไรนี่ยังไม่รู้นะครับมันมี3สีอ่ะ ดูจาก turn แรกแล้วไม่ทำอะไรน่าจะเป็นสีแดงก็เปล่า ไม่รู้ละ ลงครับสถานที่นะคลังเก็บ relic แล้วก็ สัญญาแห่งความว่องไวอีกครั้ง เร่งจั่ว ดินเนียนเหรอตีมา จั่วค่ะได้ relic แห่งมิติมานะครับถือว่าดี ได้2ใบด้วย
ข้าไม่ทนแล้ว
ตีหน้าไป ค้นพบเลยแล้วกัน เลดี้ เซเทโนไป
ให้ทำอะไร
อะไรครับเนี่ย
ห้ามแตะต้องคุ้มทรัพย์ราชินี
สบายมาก จบเทิร์น ใช้นี่นะครับหน่วยรบเฟลโดโรยิง4แล้วก็เสกอันนี้ครับ 1-1 จู่โจมขึ้นมา4ตัว อ้าวสีฟ้านี่นะ
พรสวรรค์ด้านช่วยให้เรารู้แจ้ง เฮ้ยทำอะไร
จะมาจั่วอะไรเยอะ ลงเลยเลดี้ สับ
ข้าไม่ทนแล้ว
ตีตี เขาฆ่าอยู่แล้วนะครับฆ่าง่ายๆ ยิงเวทน้ำแข็งแล้วค้นพบเวทน้ำแข็งขึ้นมือหนึ่งใบ หากระสุนเฟล ใช้ไปเลยไหม จั่วการ์ด จั่วการ์ด จั่วการ์ดครับและจั่วการ์ด นี่ไงยิงไปอีก ยิงไปอีก เสกแมงอีก ยังไง
ซิตาเดลยืนหยัดมั่นคง
ไม่กลัวจ้ะ
ทนหนาวไม่ได้เหรอ
ลงมาเลยตีหน้าชูชัว บักบัก
ยอมซะยอมซะ
ใกล้ตายแล้วนะ
ข้ายอมเสียสละหมดทุกอย่าง เจ้าเคยเสียอะไรบ้าง จงกลัวข้า
ตี เหลือ5ว่ะ ต้องเคลียร์บอร์ดนะครับ แล้วก็แช่แข็งหน้าเราด้วย เหลือ5พอดี ลีลิกครับจั่วการ์ด4ใบ ตายไปซะเหอะ ใช้ให้หมดมีอะไรเอาลงให้หมด นี่
จงกลัวข้า
ตายไปซะ ปราปาราปาก็จบลงไปแล้วผมสำหรับเด็กเคียว ของโซอีเตอร์นะครับดีมอนฮันเตอร์นะเจอกันใหม่ episode หน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ